สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Card นะคะ ในหัวข้อความรักคนโสดนะคะ ในเดือนตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนโสดชาว Jetaime Tarot ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ พวกคุณมีแนวโน้มความรักเป็นไปในทิศทางใดบ้าง และแน่นอนนะคะ ย้ำเหมือนเดิมว่านี่ก็ยังคงเป็น general reading เป็นดวงทั่วไป ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวอยู่ดีนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เช่นเคย และเหมือนเดิมเรามีไพ่ทั้งหมด 4 กองค่ะ ใช้หัวใจอย่าใช้สมองในการเลือกนะคะ ไพ่กองที่ 1 ค่ะ ไพ่กองที่ 2 นะ ไพ่กองที่ 3 ค่ะ และไพ่กองที่ 4 แอนให้เวลาเลือก 3 วินาทีนะ ไม่อยากให้คิดเยอะ โอเค เอาล่ะนะคะ เลือกได้แล้วด้วยความรวดเร็วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ที่ไพ่กองที่ 1 เดี๋ยวแอนขอเก็บไพ่กองที่เหลือนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ไพ่กองแรกนะคะ คนโสดที่เลือกไพ่กองที่ 1 ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ มาดูกันว่า แนวโน้มนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ขอดูหน่อย Oh my god คนที่เลือกกองที่1คะ แอนว่าคุณกำลังจะได้เจอคู่ของคุณละ เนื้อคู่ที่ คุณ ตามหากันมา ตั้งแต่อดีตชาติอะไรแบบนั้นเลยอะ ความจริงไม่ชอบใช้คำพูดแบบนั้นเนาะ แต่ว่ามันคือไพ่มันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆอะค่ะ เป็นคนที่คุณกับเขาจะแบบเจอกันแล้ว โอ้โห มันใช่ มันน่าหลงไหล มันโอเคไปหมด เนี่ย Hierophant แล้วเป็นคู่ที่แบบ ขอให้รู้ว่าเป็นคู่ที่ อยู่ด้วยกันแล้วมันเต็มไปด้วยความสุขนะคะ มันเต็มไปด้วยความดึงดูด คือคู่เป็นคู่ของกันและกันจริงๆอะค่ะ ทีนี้เนี่ยขอดูหน่อยซิว่าการเจอกันของพวกคุณเนี่ยจะเป็นยังไง คุณไปอธิษฐานขอพรที่ไหนไหม คือช่วงนี้คุณได้ไปมูเตลูที่ไหนหรือเปล่าว่าขอให้ได้เจอคู่ ขอให้ได้เจอรักแท้ ขอให้ได้เจอการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องของความรักอะไรแบบเนี้ย คุณกำลังจะได้สมดังใจที่คุณอธิษฐานนะ คุณกำลังจะได้เพราะว่า จักรวาลรับฟังคำขอร้องของคุณ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคถึงเวลาแล้วที่ คุณจะได้พบกับความรักความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการสักทีนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่า คนคนนี้เขาเป็นลักษณะแบบไหน เป็นคนรักอิสระนะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบการเดินทางท่องเที่ยว เป็นคนรักอิสระ เป็นคนที่ ชอบในเรื่องของการได้ผจญภัย ชอบในเรื่องของการท้าทาย การเริ่มต้นใหม่ๆ อาจจะหมายถึงการงานของเขาเกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยก็ได้นะ อย่างเช่นเป็นเซลล์หรือเปล่า เป็นฝ่ายขาย เป็นฝ่ายที่ต้อง หรือว่าเป็น คนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ แอร์โฮสเตส สจ๊วต กัปตัน อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ ที่ต้องเดินทางเยอะๆ ที่ต้องไปดูแล สาขาต่างจังหวัดหรืออะไรแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคนที่ หน้าที่การงานมั่นคง นะคะ เป็นคนเก่ง งานที่เขาทำอาจจะไม่ใช่งานที่เขาชอบหรืองานที่เขาถนัดหรือไม่ใช่สายงานที่เขาจบมาโดยตรงก็จริง แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเก่งอะสามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เทาๆหน่อยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนดีแบบ 100% แบบโอ้โหนุ่งขาวห่มขาวอะไรเงี้ย เป็นคนแบบวัดก็เข้าเหล้าก็กินอะนะคะ เป็นคนเทาๆ เป็นคนที่ เขาสามารถพาคุณไปทำบุญก็ได้ หรือจะพาคุณไปเที่ยว ผับบาร์เที่ยวแบบอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน เขาจะไปได้อย่างนั้นอะนะคะ entertain คนเก่ง พูดจาเก่งอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ใช่คนเรียบร้อย หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณชอบผู้ชายที่แบบ พูดน้อย ขี้อาย ขี้เขิน อาจจะไม่ใช่คนคนนี้นะ คนนี้ค่อนข้างจะจัดจ้านครบเครื่องพอสมควรนะคะ ทีนี้เนี่ย ขอดูหน่อยว่าเราเจอกันแล้วความสัมพันธ์เป็นยังไง แอนมองว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีบททดสอบ เจอกันแล้วเนี่ยนะคะ ด้วยความที่อย่างที่บอกนะว่าคนคนนี้ด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่กับที่ การงานของเขาต้องเดินทาง เขาต้องพบปะผู้คนไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นขอให้ระวังในเรื่องของการหึงหวง การระแวงกันนะคะ รู้สึกไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ คำพูดบางทีประชดประชันหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ขอให้เพลาๆตรงนี้ลงนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะดูเป็นคนอย่างที่บอกว่าก็เข้าแล้วก็กิน เป็นคนเฮฮา เป็นคนเก่ง เป็นคน entertain พูดเยอะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเจ้าชู้หรือเปล่า คบได้หรือเปล่า จริงใจหรือเปล่านะ อยากให้รู้ว่าโอเค เขาเป็นคนใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้ มาดูกัน กองที่1จบไปแล้ว มาดูกันที่กองที่2 คนที่เลือกกองที่2ค่ะ กองที่2 ความรักของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลาคมนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อย่าลืมว่านี่ก็ยังคงเป็น general reading นะคะ ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวอยู่ดีแหละ อยากรู้ดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เช่นเคยนะ ขอบคุณคนที่ทำ time stamp หรือว่ามาระบุเวลาแต่ละกองมาให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ความรักของพวกคุณคนที่เลือกกองที่2บางคนมี plan เดินทางนะคะมี plan ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปไหนหรือเปล่านะคะในช่วงเดือนตุลาคมนะแล้วทีนี้เนี่ยการเดินทางของคุณนะคะบางคนเนี่ยมี plan ที่จะไปไหว้พระทำบุญนะคะหรือเป็นการเดินทางในแบบที่ แสวงบุญหรือตั้งใจเลยว่าวันหยุดเนี้ยฉันจะไปแบบทัวร์ ไปโบสถ์ไปมัสยิดหรือไปไหว้พระเก้าวัดไปอะไรแบบเนี้ยนะคะไปทำบุญน่ะนะคะ ความสัมพันธ์แอนยังมองไม่ค่อยเห็นนักนะสำหรับคนโสดในเดือนนี้แต่ว่า แอนมองว่าด้วยสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำเนี่ยนะคะสำหรับคนโสดณตอนนี้เนี่ยนะคะ ที่คุณตั้งใจจะไปเนี่ยกลายเป็นว่ามันไม่ใช่ไปไหว้พระเพื่อขอคู่นะมาไปไหว้พระเพื่อเรื่องงานเรื่องเงินนะคะไปไหว้พระทำบุญเพื่อส่งเสริมในเรื่องของหน้าที่การงานหรือหน้าที่การเงินนะคะบางคนเครียดอุปสรรคต่างๆหรือว่าปัญหาต่างๆในช่วงนี้ขอให้มันผ่านพ้นอะไรแบบนี้นะคะซึ่งมีแนวโน้มที่จะผ่านไปด้วยดีนะคะผ่านไปในเกณฑ์ดีความรักนะคะแอนมองว่ายังโสดไปก่อนสำหรับคนกองนี้เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปัญหาถาโถมเหลือเกินนะคะทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินอย่างที่บอกแล้วคุณน่ะไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ใดๆบางคนเรื่องเรียนก็ยุ่งนะคะบางคนทำพาร์ทไทม์อยู่อะไรแบบนี้บางคนหน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงการเงินก็เปลี่ยนแปลงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแอนมองว่าเป็นช่วงที่ เดินสายนะคะเพื่อความสบายใจของตัวเองนะคะ และสิ่งที่คุณขอนะคะมีแนวโน้มว่า เอาอย่างนี้มันไม่ใช่การขอในแบบที่ อย่างเช่นขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อะไรแบบนี้คุณขออย่างนั้นนะคุณไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าคุณขออย่างเช่นสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยคุณมีแนวโน้มที่จะได้แต่ว่าได้ในแบบที่ ไม่ใช่ว่าสัมภาษณ์ครั้งแรกแล้วได้เลยอะเอาอย่างนี้หมายถึงว่ามันเป็นการ พยายามแล้วหลายครั้งหรือการทำโปรเจกต์จบหรืออะไรแบบเนี้ยมันเป็นความพยายามในแบบที่คุณพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกจนในที่สุดในเดือนหน้านี้มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จนะคะส่วนเรื่องความรักกองที่2ค่ะแอนมองว่าไม่เด่นเลยนะคะไม่เด่นเลยคุณคิดในเรื่องอื่นมากกว่าการงานการเงินการเรียนมากกว่านะคะและมีแนวโน้มที่จะผ่านไปด้วยดีด้วยนะคะโอเคทีนี้มาถึงกองที่3มาดูกันค่ะคนโสดที่เลือกไพ่กองที่3นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างความรักของคุณในเดือนตุลาคม อย่าลืมว่านี่ก็เป็น general reading อยู่ดีนะคะอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เช่นเคยและขอขอบคุณเลยนะคะแอมไม่มีเวลาทำจริงๆอ่ะแต่คนที่มานั่งทำ time stamp ให้พวกเรากันนะคะน่ารักขอบคุณจริงๆ ทีนี้ มาดูกันความรักของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างคนโสด ว้าว เอาล่ะ มันถึงเวลาแล้วนะคะที่ คนที่ มีคนคุย ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือมีคู่ที่คบกันมานานๆ แอนมองว่ามันคือช่วงเวลาที่เขาจะตัดสินใจนะคะ ก้าวผ่านความลังเล หรือก้าวผ่านความสับสนในใจ หรือว่าก้าวผ่านคนที่เขาคุยอยู่คนอื่นๆ เพื่อที่จะตัดสินใจที่จะเลือกเรา มันคือช่วงเวลาของการตัดสินใจทั้งคุณและเขา อาจจะเป็นถ้าไพ่สลับกันอาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ตัดสินใจว่าโอเคจะตัด choice อื่นๆ เพื่อเลือกเขา หรือเขาจะยอมตัด choice อื่นๆ เพื่อเลือกคุณ หรือใครที่คบกันมานานนะคะ เดือนหน้านี้พวกคุณมี plan ที่จะ ได้พูดคุยกันในเรื่องที่จะขยับความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น คู่รักคู่ไหนมีปัญหาอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้คืนดีกันสูงมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้ปรับความเข้าใจกัน และการปรับความเข้าใจกันของพวกคุณในครั้งนี้มันจะนำไปสู่การพูดคุยกันที่มันชัดเจนขึ้นอย่างเช่นพอกลับมาดีกันปุ๊บ เขาอาจจะไปเจอครอบครัวดีกว่า พาไปเจอพ่อแม่ หรือขอเป็นแฟน หรือขอมั่นหมาย หรือขอแต่งงาน มันจะเป็น บางคู่เจอปัญหาทะเลาะกัน หรือว่าไม่พอใจกันมาก่อนหน้านี้ ซึ่งปัญหานี้มันจะเป็นจุดเปลี่ยนให้กับคุณทั้งสองคนที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ดีขึ้น ขอดูความรู้สึกของเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ ตอนนี้เขารู้สึกว่า อย่างที่บอกนะว่า หลังจากที่ผ่านปัญหามาบางคู่ทะเลาะกันมาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ แล้วก็เหมือนกับว่าหมางเมินกันไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยแอนมองว่าเขารู้แล้วว่าวิธีแบบนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีนะคะ และเขารู้สึกว่าเวลาปัญหาในครั้งนี้นะคะ ปัญหาที่พวกคุณผ่านมาด้วยกันในครั้งนี้ มันทำให้เขาคิดตก มันทำให้เขารู้สึกว่าในระหว่างที่ไม่มีเราเขาไม่โอเค เขาไม่แฮปปี้ เขาไม่สดใส เพราะฉะนั้นนะคะ หลังจากที่กลับมาดีกันในรอบนี้แอนมองว่ามันมีโอกาสมากๆที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะตัวเขาเนี่ยนะคะ ที่เงียบหายไปอ่ะไม่ได้แบบเงียบหายไปเฉยๆนะ แอบส่องเราอยู่ตลอดเลยนะคะ ยังแอบดูอยู่ว่าเราโอเคหรือยังหายโกรธเขาหรือยังนะคะ มีโอกาสจริงๆนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เป็นกองที่อย่างที่บอกนะว่า โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขากลับมาง้อนะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายผิดแล้วเขากลับมาง้อคุณ แอนมองว่าการพูดประชดประชันให้เบาๆหน่อย หรือว่าการพูดกระแนะกระแหน่ หรือว่าการพูดรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆให้เบาลง ถ้ายังคิดที่จะไปต่อด้วยกันน่ะนะคะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยอยากให้คุณรู้ว่า โอเค ถ้าอยากจะไปต่อ ขอให้ไปต่อแบบ ตั้งใจจะไปต่อด้วยกันจริงๆ ตั้งใจที่จะไปต่อด้วยกันในแบบที่มันมั่นคงกว่าเดิม ถ้าคุณตั้งใจแบบนั้นก็ขอให้คุณรู้ว่า ถ้าตั้งใจที่จะไปด้วยกันแล้ว มันจะต้องทิ้งความรู้สึกลบๆหลายๆอย่างไปจากใจนะคะ ขอให้ทำให้ได้ คำพูดบางอย่างคนพูดไม่เคยจำแต่คนฟังไม่เคยลืมนะคะ ไม่ว่าเขาจะผิดพลาดแค่ไหน ไม่มีใครชอบหรอกให้มาตอกย้ำนะคะ ให้มาตอกย้ำความผิดซ้ำๆซากๆพูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆอยู่แบบนั้น ทีนี้ มันเป็นปัญหาที่ขอให้รู้ว่ามันมีการเริ่มต้นใหม่อยู่ในนั้นนะคะ คุณสองคนผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะคะ แล้วก็ถึงวันนี้ยังมีกันและกันอยู่ ขอให้รักษากันและกันเอาไว้นะคะ เป็นกองที่ถามว่าดีไหมดี แต่ว่ามันไม่ได้ดีแบบ ราบรื่น เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับต้นร้ายและปลายดีอะค่ะนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3 ในเดือนหน้านี้มีแนวโน้มที่จะคลี่คลายนะคะ คลี่คลายไปด้านดีทุกๆปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าจะไม่ชัดเจนมีคู่มีคนคุยนะคะ โอเค มาถึงกองสุดท้ายค่ะ กองที่4นะ สำหรับคนที่เลือกกองที่4นะคะ ย้ำเหมือนเดิมว่านี่ก็คือการดูดวงแบบทั่วไปนะ เป็น general reading อยากรู้ดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาได้ค่ะ แต่ว่าคลิปแบบนี้ก็ เป็นดวงทั่วไปนะ และขอขอบคุณนะคะ แอนไม่มีเวลาที่จะทำให้ แต่ก็ยังมีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ หลายๆคนทำ time stamp ไว้ให้พวกเรานะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลย ขอดูหน่อยค่ะ ความรักของคนที่เลือกกองที่4 9 เหรียญ Devil คุณยังไม่ลืมเลยอะ ทำไมคุณยังอยู่กับอดีต ทำไมคุณยัง คือภายนอกเนี่ยเหมือนเข้มแข็งนะ คนที่เลือกกองที่4 ภายนอกเหมือนไม่เป็นไรอยู่ได้นะคะ โอเค แต่ข้างในเนี่ยเหงา ลึกๆเนี่ยเหงา แล้วก็รู้สึกว่าคุณยังไม่ลืมคนคนหนึ่งในใจคุณน่ะ นะคะ เหมือนกับว่าอยู่ได้แล้ว เหมือน move on แล้วนะคะ เหมือนกับเข้มแข็งแล้ว แข็งแรงแล้ว แต่ที่จริงข้างในยังไม่เลย ยังคิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดนะคะ ยังรู้สึกนึกถึงเขาอยู่ตลอด ถ้าเป็นไปได้อยากให้เขากลับมานะคะ เหมือนกับเป็นคนที่แข็งนอกแต่อ่อนในนะคะ ที่นี่ขอดูคนคนนั้นหน่อย โอเคนะ เวลานี้เนี่ยนะคะ แอนรู้สึกว่าคนที่เดินจากคุณไปอะ เขามุ่งไปข้างหน้า บาง โอเค เข้าใจละ คือเขาน่าจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้วนะคะ และเขารู้สึกว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะมันเป็นเรื่องของการปรับตัวเข้าหากัน แล้วมันไปกันไม่ได้จริงๆ เขาพยายามแล้วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะ ว่ามันไปกันไม่ได้ เขาเองก็ยังไม่ลืมคุณนะ เขาเองก็ยังคิดถึงคุณเหมือนกัน ยังไม่ลืมหรอก แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะ ว่าเขายอมรับแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆนะคะ มันจำเป็นที่จะต้องจบลงจริงๆนันทุลังไปก็เท่านั้น อะไรแบบนี้นะคะ อาจจะได้ติดต่อกันอีกไหมอ่ะ มีโอกาสจะได้ติดต่อกันได้เจอกันหรือว่าได้พูดคุยกันอีกบ้างไหมคะ โอ้ ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยเนอะ ถ้าใครที่รอคอยคนเก่าๆนะคะ หรือว่ายังนึกถึงคนเก่าๆในใจคุณ แล้วคุณอยากรู้ว่าณเวลานี้เขาเป็นยังไง โอเค เขาสบายดี บางคน move on ไปแล้ว มีความสัมพันธ์ใหม่ๆไปแล้ว ถามว่าแล้วจะได้มีโอกาสเจอกันคุยกันอีกไหม ตอนนี้คือตัวเขาอะ เขาไม่ได้อยากจะยูเทิร์นอะ เขาไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกลับมาหรืออะไร เขารู้สึกว่าเขาไปข้างหน้า แล้วก็บางคนมีความหวังใหม่ๆ บางคนรู้สึกว่าพอแล้วกับความสัมพันธ์แบบนี้ บางคนรู้สึกว่ากลับมาก็มีแต่ทำให้เครียดกันทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าได้ move on แล้วก็ move on ต่อไปเลยดีกว่าแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้รอไม่อยากให้หวังนะ คนที่เลือกกองที่4นะคะ ขอให้ก้าวไปข้างหน้าจะดีกว่านะ ไม่อยากให้เสียเวลาอยู่กับการรอคอยนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ เนี่ย คุณก็ยังคงมีความหวังนะคะ ยังคงยึดติดถามว่า เมื่อกี้แอนถามไพ่ทำในใจนะคะ ว่าแล้วจะเป็นยังไงต่อความรัก ไพ่บอกว่าถ้าคุณยังอยู่อย่างเงี้ยนะคะ คุณจะไม่สามารถหลุดออกไปได้นะ คุณต้องอนุญาตให้ตัวเองยอมรับได้ว่าโอเคเรายังคิดถึงเขา โอเคเรายังต้องการเขา บางคนไม่จริงฉันลืมเขาแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว มันทำให้ตัวคุณติดกับดักของตัวเอง ยอมรับไปเลยค่ะ โอเคยังคิดถึงเขาอยู่อะ โอเคยังต้องการเขาอยู่ แล้วไงอะ แต่เขาไม่กลับมาแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณยอมรับความจริงตรงนี้ได้ คุณถึงจะกล้าที่จะยอมรับว่าโอเค เรายังคิดถึงเขา และโอเค step ต่อไปคือเขาไม่กลับมาแล้วนะ และ step ต่อไปคือเราจะต้อง move on แล้วนะ มันต้องยอมรับความจริงไปทีละขั้นก่อน คุณถึงจะผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ โอเค คนที่เลือกกองที่4ก็เอาใจช่วย แล้วครบแล้วนะทั้ง4กอง เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ